งานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ได้นำนโยบายหลักสำคัญของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการโรงเรียนคุณภาพ มัธยมศึกษา โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาหนึ่งนครพนม มีลักษณะภูมิศาสตร์ภูมิสังคมที่เหมาะสม สามารถพัฒนาเป็นต้นแบบ ของโรงเรียนคุณภาพจังหวัดนครพนมได้
โรงเรียนของเราได้น้อมนำเอาพระราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ มาใช้การศึกษาต้องมุ่งเน้นสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำมีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี
หนูชื่อข้าวตัง นางสาวจารวีนิวัตกิจ วันนี้จะขอพาทุกท่านไปรู้จักกับโรงเรียนของหนู โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาหนึ่งนครพนมค่ะ ไปกันเลยค่ะ โรงเรียนของเราบริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการบัณฑิตนามพลแสน และท่านรองผู้อำนวยการสงกรานต์ยืนยั่ง ภายในโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ตามความสนใจของผู้เรียน อาทิเช่น ใครที่สนใจด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนของเรามีห้องเรียน iClassroom ที่เน้นการจัดการเรียนการสอนวิทย์คณิต ห้องเรียนนี้มีการใช้ iPad ประกอบการเรียนการสอนด้วยค่ะ น่าสนใจมากๆเลย สำหรับใครที่ชอบและสนใจด้านกีฬา โรงเรียนของเราก็มีห้องเรียนกีฬาที่มีกีฬามากมายหลายประเภทให้เลือกเล่นตามความสนใจ และยังมีทีมนักกีฬาฟุตซอล ฟุตบอลที่เก่งสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนคนที่ชอบร้องรำทำเพลง ทางโรงเรียนก็มีห้องเรียนดนตรีนาฏศิลป์ และที่สำคัญนางรำของโรงเรียนเรารำสวยมากเลยค่ะ แถมยังหน้าตาดีกันอีกด้วย นอกจากนี้สำหรับคนที่สนใจด้านสายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นช่างไฟ ช่างยนต์ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ การบัญชี หรือการประกอบอาชีพต่างๆ คนไหนที่ชอบแนวนี้ โรงเรียนเราก็มีห้องเรียนทวิศึกษา ที่จัดการเรียนการสอนร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพนาแก ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีกิจกรรมชุมนุมที่จัดให้นักเรียนได้ลงไปศึกษาวิถีชีวิตของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการสานกระติบข้าว การทอผ้าไหม การเลี้ยงสัตว์ หรือแม้กระทั่งการท่องสรภัญญะก็มีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ โรงเรียนของหนูน่าเรียนไหมคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ